สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป.1 ป.2 ป.3 หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ ชีวิตและครอบครัว เรื่องความสำคัญของครอบครัว มาตรฐานการเรียนรู้มถพ 2.1 นะครับ เข้าใจและเห็นคุณค่าตนเอง ครอบครัว เพศศึกษาและมี ทักษะในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดนะครับมถพ 2.1 ว.3/1 นะครับ อธิบายความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวที่มีต่อตนเองได้ครับ
จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่1นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความแตกต่างของครอบครัว ทั้งด้านลักษณะของครอบครัวและเศรษฐกิจได้นะครับ ข้อที่2นะครับ นักเรียนสามารถวาดภาพและบอกลักษณะของครอบครัวตนเองได้ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความสำคัญของครอบครัวกันนะครับ
นักเรียนคิดว่าครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรครับ ครอบครัวครับเป็นส่วนหนึ่งของสังคม จึงมีความสำคัญ เพราะเป็นสถาบันพื้นฐานที่มีความสัมพันธ์กับเราอย่างใกล้ชิด ทำหน้าที่ดูแลและอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี รู้ระเบียบและกฎเกณฑ์ของสังคม อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดี คอยให้คำปรึกษาส่งเสริมให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ครอบครัวนะครับจัดเป็นสถาบันแรก นักเรียนเกิดมาก็ต้องเจอสถาบันครอบครัวเนี่ยนะครับก่อนเลย เจอพ่อเจอแม่ครับมีพ่อมีแม่นะครับ คอยอบรมสั่งสอนนะครับ ในแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปในครอบครัวนะครับ และครอบครัวในแต่ละครอบครัวเนี่ยเมื่อมีหน้าที่ บทบาทและหน้าที่แตกต่างกันเนี่ยถ้าทุกคนทำหน้าที่นั้นได้อย่างมีความสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นๆนะครับ มีความสุขนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ครอบครัวเนี่ยจะประกอบไปด้วยครอบครัวเดี่ยว คือครอบครัวที่มีเฉพาะพ่อแม่และลูกอาศัยในบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่พบในสังคมเมืองนะครับ เช่นอะไรครับ สังคมเมืองก็คือคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยแหละครับ ถ้านักเรียนมีบ้านนอกนะครับจะชอบพูดเขาชอบพูดว่าบ้านนอกที่ต่างจังหวัดนะครับ นักเรียนกลับไปทีโอ้โหไปเจอปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเข้ามาห้อมล้อมเราเต็มไปหมด เราเนี่ยยิ้ม อย่างมีความสุขเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขนะครับ แต่เวลาเราไปอยู่ สังคมเมืองนะครับ ถ้าเรามองความแตกต่างนะครับ สังคมเมืองนักเรียนก็จะเห็นว่าอยู่ในที่ห้องเช่า หรืออยู่ในที่บ้านแคบๆห้องเช่าเล็กๆบ้างอะไรนะครับ อยู่กันอย่าง เขาเรียกว่า เงียบๆเลยครับ ไม่ค่อยมีสนุกสนานอะไรเลย ก็มีกันอยู่2คน3คนอะไรแบบเนี้ย มันจะแตกต่างจาก บ้านนอกที่นักเรียนเห็นนะครับ บ้านที่ต่างจังหวัดว่าโอ้โห มีธรรมชาติที่ ร่มรื่นสวยงามนะครับแต่สังคมเมืองเนี่ยก็อยู่กันนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ต้อง อะไรครับ รีบไปทำงานกันแล้ว รีบทำอะไรก็รีบไปหมดครับ ต่อมานะครับ ครอบครัวขยายนะครับ คือครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก และอาจมีญาติเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับ มาอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ พบในสังคมชนบทอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ว่าสังคมอย่างเงี้ยส่วนมากจะอยู่ในสังคมต่างจังหวัด สังคมในชนบทนั่นเองครับ สังคมในชนบท มีอะไรดีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศนะครับ ไม่ว่าจะมีต้นไม้หรือธรรมชาติที่ทำให้ อยู่กันนะครับ อย่างมีความสุข นะครับ ครอบครัวขยายเนี่ยส่วนมากพบที่ไหนที่ครูพูดไปแล้วว่า พบกับต่างจังหวัดครับ แต่ก็ยังมีนะครับที่เป็นครอบครัวขยายที่อยู่ในเมืองก็มีครับ เช่นอะไรครับ ก็คนที่มีบ้านหลังใหญ่ๆไงครับ อยู่กันครบเลยครับ โอ้โห พี่ป้าน้าอาอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ต้องเขาก็มีบ้านหลังใหญ่ไงครับ ก็เลยอยู่ได้ แต่เกิดถ้า เป็นสังคมขยายนะครับ ครอบครัวขยายเนี่ย ถ้ามาอยู่ในบ้านเล็กๆแล้วก็จะอึดอัดนะครับ ก็ อาศัยกันอยู่ได้แต่บางครอบครัวอยู่ในบ้านเล็กๆมีความสุขก็มีนะครับ มีเหมือนกัน ครอบครัวขยาย มีคนเยอะแยะเลย อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ อ้าว กลับมีความสุข แล้วก็บางที่ อย่างที่ครูพูดไปอีก ครอบครัวขยาย แต่อาศัยกันอย่างไม่มีความสุขก็มีครับ คืออะไรครับ ก็คือทุกคนไม่ได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองว่าจะทำอย่างไรให้สมบูรณ์ แล้วก็ทำอะไรให้ครอบครัวตัวเองนั้นมีความสุขครับ การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ร่วมกันนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้ครอบครัวนั้น มีความรักความผูกพันกันมากขึ้น รูปแรกเห็นไหมครับ คุณแม่กับลูกนะครับกำลังช่วยกันทำขนมนะครับ เห็นไหมครับว่าทำขนมกิน พอทำเสร็จแล้วขนมที่ทำมานั้นมากินได้กินกันภายในครอบครัวทุกคน ก็จะทำให้ครอบครัวนะครับ เกิดความรัก มีความสุขกันนะครับ รูปที่2นะครับ ด้านบนนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าช่วยกันดู รูปอะไรใน รูปอะไรนะครับรูปอะไรรูปต่างๆนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นความรู้ต่างๆนะครับที่กำลังมองกันหมดเลยนะครับเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องช่วยกันมอง ยิ้มกันอย่างมีความสุข อาจจะเป็นความรู้หรืออาจจะเป็นรูปภาพอะไรที่น่ารักน่ารักครับดูด้วยกันอย่างมีความสุข ต่อไปนะครับก็มาดูเนี่ยครับรูปใต้ล่างอันนี้นะครับเดิน ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตามสวนสาธารณะนะครับ หรือว่าจะเป็นตามสวนสัตว์หรืออะไรเงี้ยครับเดินด้วยกันหมดเลยช่วยกันดูนู่นดูนี่นะครับ นึกถึงช่วงที่ เรายังไม่มีโควิดครับเนี่ยเดินแบบเนี้ยโอ้โหน่าจะมีความสุขมากๆนะครับเดินออกกำลังกายด้วยมองนู่นมองนี่ด้วย ครูพูดไปแล้วนะครับว่า เดินที่สวนสาธารณะก็เดินออกกำลังกายเดินสวนสัตว์ก็ดูสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับ มีที่ให้เดินด้วยกันในครอบครัวเนี้ยมากมายเลยนะครับเดี๋ยวหลังโควิดแล้วก็อยากให้นักเรียนทำแบบนี้นะครับ จะทำให้ครอบครัวนะครับเกิดความรัก ความผูกพันนะครับมากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับนี่ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วย มีด้านล่างนะครับมีใครบ้างลองอ่านดูนะครับ ใครเนี่ยคือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยากให้นักเรียน ลองเล่นดูนะครับว่าใครบ้าง ที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเรานะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ ตอนนี้ครูดึงพ่อมาแล้ว สมาชิกของเราคนที่หนึ่ง ดึงป้ามาแล้ว ตอบ ดึงย่ามาแล้วเห็นไหมครับยังเป็นสมาชิกของเราอยู่ ดึงลุงมาแล้ว ดึงปู่มาแล้วครับ ดึงอามา พี่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดึงแม่มา น้ามาอีกแล้วครับ ยายมาเลยนะครับ ตา น้องเห็นไหมครับ ที่ดึงมาทั้งหมดนะครับด้านบนก็จะเป็น สมาชิกในครอบครัวเราส่วนด้านล่างนะครับ เห็นไหมเพื่อน ครูเพื่อนบ้านยามนี่เหล่านี้ไม่ได้เป็นสมาชิกในครอบครัวเรานะครับนี่เป็นเกมนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับ เล่นแล้วก็เกิดความคิดนะครับ สรุปนะครับ ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับลักษณะของครอบครัวและเศรษฐกิจของครอบครัวครับทำให้สมาชิกในครอบครัวมีรูปแบบ วิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันดังที่ครูพูดไปแล้วนะครับว่าบางทีบ้านเล็กนะครับ สมาชิกในครอบครัว มีเยอะแต่บางทีก็มีความสุขได้ครับเกิดจากทุกคนทำตามบทบาทหน้าที่ และอย่างนักเรียนเนี่ยเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังคนในครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่เงี้ยนักเรียนก็ จะมีความสุขแต่บางทีมีบ้านใหญ่นะครับแต่ไม่ได้เข้าใจกันเลยแบบเนี้ย ก็จะไม่มีความสุขนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับดูคลิปนี้ไปแล้ว เรากลับไปดูตัวเองนะครับว่า ตัวเราเองเนี่ยทำตามบทบาทหน้าที่ ของตัวเองเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ถ้าทำตามอย่างสมบูรณ์แบบนะครับครูคิดว่านักเรียนเนี่ยก็จะเป็นเด็กดีของครอบครัว แล้วก็ครอบครัวเนี้ยจะต้องเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ